อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านนะ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งครับ
นืดนืดนืด
เนี่ย รถแรงครับ สู้ตายนะ นี่ <laughs> สุดยอดลุงสุดยอด
งานแรก
ครับ
งานแรก
ตีมานี่นะลุง ตีขึ้นมานี่นะลงนู่นลงนะหนู ตีโค้งขึ้นมานี่ ครับตรงนั้นเหลี่ยมนั้นลงแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะ อ้าว อ๋อทีมงานซื้อดิน ล็อกกี้ครับ อิซูล็อกกี้ร้อยเก้าห้านะ นี่ นึกว่าจานเสือ เอ้า เรามาดู ปากี้เรานะ นี่ เปิดฤดูกาลครับวันแรกเลยนะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย อ่ะ ห้าโมงห้าโมง อ่ามาชม เตก้านะ สับกระจายให้ดูนะ เออ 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 เออลงมาเหลี่ยมรถจนได้เนาะ <laughs> ตีมาดิลุง ลงแล้วลุง โอ้ สายลงนะ เออ เออ ร่วมนะดินยังเปียกอยู่นะครับ วันแรกก็ทุลักทุเลอยู่นะ อ้าว เดี๋ยวพงก็มาแล้วนะ นู่นครับ <laughs> เอา ถอยไป ลงหลุมปุ๊บ บาบ โอ้ อ่ะ เดี๋ยวพง ทำอะไร นี่ ขาดน้องฟอร์ดนะ น้องฟอร์ดจานเสือยังไม่มานะ เดี๋ยวก็พ้นแล้วครับ ลองมาถึงตรงนี้ก็น่าจะแข็งอยู่นะ โอ้ สี่หยวนวางดินนะ ใส่หมวกแก๊ปเหมือนกันนะล็อกกี้คันนี้ครับ หล่อเหมือนกันนะ แต่กระบะยังไม่พ่นสีเลยนะ อยากเป็นสีรองพื้นอยู่ครับ เดี๋ยวดัดตูดขึ้นนะ นี่ โอ้ มาร์คทีเราก็ ทำงานคล่องตัวเหมือนเดิมครับ ผมวันศุกร์พักผ่อนนะออกงานสองวัน เจองานหนักๆงัดต่อหนึ่งวันนะครับ ฟันหักไปรี่ซี่หนึ่ง เอา มาดู เออ อู้ อู้ เดี๋ยวโค้งมาเหลี่ยมนี้เนาะ เออ ลงปึ๊บอู้ อู้ เออเออ อู้ โอ้ดินอย่างน่วมเลย เออ เออ มา เดี๋ยวพงจะไปทางไหนไม่รู้ <laughs> เออ เออ เสียพงนะเสียพง เป็นล็อกใหญ่นะครับ อิสุล็อกกี้นะ แอล ร้อยเก้าห้าครับ บึ๊บ โอ้ยอยู่เหลี่ยมบนนะ ถือว่าเป็นเครื่องใหญ่นะคันนี้นะ นี่ ทีมงานตะเด่นเรานะ รู้จักหลบเหลี่ยมครับ อ้าว เดี๋ยวมาชมกันต่อ มาดูรถเสียพงนะ แรงนะคันนี้แรงครับ เห็นมาแล้ว เป็นล็อกใหญ่นะเออ มา เออ โอ้ ฝาลงครับ น่วมมา เปิดฤดูกาลวันแรกครับ โอ้ ลัดไปนู่นเลย นู่น ไปได้ไหมหนู โอ้ โอ้ ลุยจริงๆ เออ อ่ะครับทีมงานมารับดินนะ โอ้ลงยำเหลี่ยมนู้นเลย อิซูล็อกกี้ครับ เอฟ วี แซด สองสี่ศูนย์นะ อ้าวสวยนะ สีสวยเลยนะ นี่ ว่าลุยจริงๆเลยเสียพง ลัดป่าไปโน่นเลย อ้าว โอ้ เอาแล้วนะนี่น่าจะสองสี่ศูนย์จริงอะ ข้างหน้าหนักครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูล็อกกี้นะ ไอ้โอ้ โอ้โคตรแรงเลยนะ ไอ้โอ้ ไปแล้วครับ อ้าวชมปลาเจ๊กต่อนะ เฮ้ยหลบเหลี่ยมหลบเหลี่ยม ไปเลยครับไม่มีอะไร ไปเลยไปเลย ยาวๆครับยาวๆ นี่ เดี๋ยวเก็บกองฟืนออกก่อน เดี๋ยวให้รถมาตรงนี้นะเหลี่ยมนี้นะ นี่ กองฟืนนะ โอ้ ยากเหมือนกันนะ เออ น้องมะนาวนะไอ เออ ไป นี่ เออไอช็อตเด็ด เออ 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 ปุ๊บ เออ ว่าไหนเออ เรียบร้อยครับ แรงนะ สองร้อยสิบแรงมานะ เห็นแบบนี้ครับ คู่กับน้ำโชคมาแล้วนะ ป๊าดโคตรแรงเลย เจ้ามาร์คทีปีศาจครับ <laughs> เจ้าโคมัสุ เฮ้ยเอวรวมแรงเนาะ ทำไม เอวยังรวมเลย เอามาแล้วครับ คุณปู่ยางก้าวนะ หัวซูโม่ครับ นี่ ป๋าทิ้งเรานะ กลับมารวมตัวกันเริ่มจะครบทีมแล้วขาดในน้องฟอร์ดกับจานเสือนะ ยังไม่เห็นมาครับ นี่เดี๋ยวโบกป๋าทิ้งลงหลุมนี้ หลุมควายด้วย <laughs> จะเล่นกูซะแล้วกูเพิ่งมาจะมาเนาะปาติง <laughs> นี่ สุดรอยางก้าวนะ ไปแล้ว มั่วแล้ว นี่ ซูโม่ครับ ซูเปอร์พาวเวอร์นะ เอฟ เอ็ม ครับ โนปีกนกนะยางก้าวเลยนะ สายแรงครับ นี่ ปาทิ้งตีนระเบิดนะ มาแล้วครับ จมยากกว่าเขานะยางก้าวนี่ อ้าว โอ้ใส่เยอะกว่าเขานะ เปลืองดินนะยัง <laughs> เออ นี่ โอ้ ปั่นรถสิบล้อเลยแหละ นี่ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ เริ่มฤดูกาลนะวันแรกเลยนะเออ เออ เยี่ยม เออ <laughs> เออแข็งโป๊กเลยเออ เออ เออ แข็งจริงๆตรงนั้นน่ะ เออหรือเป็นเพราะยางก้าวไม่รู้นะ อ่าตามมาด้วยเสียจอยนะเอ้าทุลักทุเลครับ เออ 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 มาป่ะเนี่ย <laughs> ไปไหนนู่น <laughs> เออ นี่ เบาวิวเรานะ พิจการครับ เป็นการทีมงานนะ นี่ อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ bye bye นะสวัสดีครับ